สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 25อ๋อ 25 25วันศุกร์ที่ 25เราจะเดินทางไปที่ บ้านครูแม็กนะครับ ที่แก ทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่ประมาณนั้น เตรียมชุดอุปกรณ์ เครื่องดนตรีนะครับไป ทำการบรรเลง ที่บ้านครูแม็กนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูว่า เป็นยังไงบ้านครูแม็กจะ บรรยากาศ ที่บ้านครูแม็กจะเป็นยังไงบ้าง เครื่องดนตรีอยู่ข้างหลังเนี่ย พร้อมกับเพื่อนๆ ทีมไฟนะครับ หลายท่าน ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากบ้านเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวคอยไปติดตามดูที่ บ้านครูแม็กครับ สักครู่ครับ ครับแล้วก็มาถึงนะครับ หลังจากที่เดินทางมา 20 กว่าโล บรรยากาศบ้านครูแม็กครับ ตอนนี้กำลังนิมนต์พระมา ทำพิธีกรรม สวัสดีครับ แม่ครูแม็กนะครับ <laughs>
พี่เดินเข้า
ครับครับ
นั่งไงพี่คนเดียว
มาคนเดียวเดี๋ยวพวก นั้นมาหมดหรือยัง
พี่รัน มันตั้งเครื่อง
อ๋อ
ให้
โอ้ วัยรุ่นเยอะเถอะ
คุมซอยพี่
คุมซอย
ดูแลซอยนี้เขามาส่งเจ้าพ่อเมื่อกี้ ส่งเจ้าพ่อ
วัยรุ่นเต็มเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
อ้าวครับ มาได้
ไหนมา
นรันทีไฟครับ
สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับ ค่อยลุยกันครับ
ต้องกินน้ำก่อน
สวัสดีครับ นี่ของเราครับ
ตอนนี้พระกำลังขึ้นบ้าน
ชุดเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับ วันนี้เรามาขึ้นบ้านหลังนี้ งามครับ
ไปซื้อน้ำไหมพี่ลืม
ดื่มน้ำดื่มน้ำมัน มาใคร
เอ้ามาเติมน้ำบ่
มาใคร
มาคนเดียวเลย
มืดไหมอ่ะเดินไปนี่ ดูแม่ครัว
อ๋อใครอยู่
เต้น
โอ้
เอาหจอกเล็กน้อยเต้นเต้นหลัง
ร้านบ่
เดี๋ยวไปซื้อน้ำอยู่พี่ กินน้ำ
มีกาดกองไฟ
มาขอบคุณตา แม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดินดูรอบบ้านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มานานแล้วบ่
ครับสักครู่หนึ่งพี่
เพิ่งบน
ข้าวยัง
ยังไม่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ ขึ้นบ้านยัง
เขาพระเพิ่งมา
ให้พระขึ้น
ครับพระสวดก่อน
บรรยากาศรอบบ้านครับ แม่ครัว คันนี้มาถึงก่อน ต้นไม้ครับเสากลม สวยงามครับ
เอาสวัสดีครับ
มีป้ายด้วย
ตัวไหน ว่า ที่เรียกว่าจะมาค่ำๆสักหน่อย เลยพอดีตรง
บ้านเมฆมนบ้านเมฆมน
ได้ไหม เอาไหนล่ะคนพี่นางคน นั่งหลับ มาเป็นไงครับบ่หยุดก็มองนั่งรถ นั่ง สวัสดีครับ นั่ง ตามสบายเนี่ย
ครับ เดี๋ยวจะไปเตรียมอุปกรณ์ มาเหมือนกัน รอชมรอฟังตอนต่อไปครับ ตีชะตาชาวนาครับ ลองฟังดูครับ ฝนไม่มีน้ำไม่มานาไม่มีน้ำ นาที่ทำน้ำไม่มีคงไม่ได้เกี่ยว อีกไม่ช้าข้าวในช้างก็ไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว ลูกชาวนาลาอ่อนแรงเห็นข้าวแห้งตายสิ้นสลายแสนหดหู่รู้ชะตากรรม จำจากนาเข้าเมืองกรุงมุ่งไขว่คว้าหางานทำ ฝนไม่มีหนี้ไม่หมุนแต่ก็ไม่เคยท้อ ซื้อข้าวสารกรอกหม้อหล่อเลี้ยงกายให้ผ่านเดือนพ้นปีนี้ไปให้ได้ปีหน้าค่อยเริ่มใหม่คงได้ ดี ปีนี้มันแรง ระแหงดิน แตกระอุเปลวแดด แผดเผาใจให้เศร้าตรม แต่ใจไม่เคยแลง ยังยิ้มสู้ความระทมตราบที่ยังมีลมและยังไม่จมอยู่ใต้ดิน ก็ต้องดิ้นกันต่อไป ลูกชาวนาลาอ่อนแรงเห็นข้าวแห้งตายสิ้นสลายแสนหดหู่รู้ชะตากรรม จำจากนาเข้าเมืองกรุงมุ่งไขว่คว้าหางานทำ ปีนี้มันแล้ง ระแหงดินแตกระอุเปลวแดด แผดเผาใจให้เศร้าตรม แต่ใจไม่เคยแลง ยังยิ้มสู้ความระทมตราบที่ยังมีลม และยังไม่จมอยู่ใต้ดิน ก็ต้องดิ้นกันต่อไป ปีนี้มันแล้ง ระแหงดินแตกระอุเปลวแดด แผดเผาใจให้เศร้าตรม แต่ใจไม่เคยแลง ยังยิ้มสู้ความระทมตราบที่ยังมีลม และยังไม่จมอยู่ใต้ดิน ก็ต้องดิ้นกันต่อไป ก็ต้องดิ้นกันต่อไป
ดูแล ซาบซึ้งใจ กำไลใส่ท่อนแขน แหวนนั้นของใคร กำไลใส่ท่อนแขน แหวนนั้นของใคร อยากถามความในใจเจ้ามีใคร เจ้ามีใคร
ทำไมบอยบนขายน้ำเชื่อเลยนะ ปล่อยน้ำเชื่อเหรอ
เดือนเพ็ญสกาว สาวเจ้าวิไล เดือนเพ็ญสกาว สาวเจ้าวิไล แก้มน้องนั้นเป็นยองใหญ่ ตุไฉน
มันจะทำให้
น้องน้ำตา
มันจะทำให้
แก้มน้องนั้นเป็นยองใด
ผลิตออกมาได้เร็ว
เหตุไฉน น้องน้ำตา
ทฤษฎีอะไร เอาไปทางก็รัฐ ทฤษฎีอะไร
โอ้ปลาร้า ปลาร้าจริงๆ แต่ไม่ต้องสั่งโคกนะปลาร้าสั่งโคกไม่ต้อง คือเราใช้บ่อยเนี่ยไม่งั้นมันจะ ย่อยเสื่อม โอ้ย ถ้าขึ้น เลท ถ้าขึ้นเลท60เนี่ยเลท60เรียบร้อยเลยนะ อ่อนแรงเลย ไม่ได้อยากดมอ่อนแรง มันจะเป็น
เรือแล่นหุ่นไหน
บอกเลย
ไกลถึงก็บูบู เรือแล่น
ได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องดูแลครับ
หนไหน
เพราะมัน
ไกลถึงก็บูบู อยากรับเจ้าไปอยู่ก็
นั่นแหละก็ซิเฟีย
บูบู นะสาวน้อยอยากรับเจ้าไปอยู
แล้วไม่มีการจุดเพิ่มนะ
่ก็ บูบู
จุดไม่ติดเลย
นะสาวน้อย
จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างต้องดูแล ไปเอาก็ไปสปาบ้างเด้อไปนวดไปอะไร
เขาว่าห้ามใช้เกิน5,000
โอ้นี่ประมาณ7